จิตใจเราเปลี่ยนแปลงตามหลังผัสสะ คือการกระทบอารมณ์ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติไม่หนีการกระทบอารมณ์นะ นี่บางคนก็งงไม่หนีการกระทบอารมณ์มีอะไรก็กระทบ แล้วทำไมท่านบอกให้สำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจให้สำรวม สำรวมอินทรีย์ไม่ใช่แปลว่ามีตาแล้วก็ไม่ดูมีหูแล้วก็ไม่ฟังมีใจแล้วก็ไม่คิดไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ สำรวมอินทรีย์ก็คือตาเห็นรูปจิตใจของเราเป็นยังไงเรารู้ทัน หูได้ยินเสียงจิตใจของเราเป็นยังไงเรารู้ทันใจเราไปคิดจิตใจของเราเป็นยังไงเรารู้ทัน สำรวมอินทรีย์ไม่ได้สำรวมที่ตาหูจมูกลิ้นกาย แต่สำรวมอยู่ที่เดียวที่จิตนะ คอยมีสติดูแลรักษาจิตไป สติจะเป็นเครื่องคุ้มครองรักษาจิต ไม่ให้ตกไปในฝ่ายชั่ว ถ้าเมื่อไรขาดสตินะก็จิตไม่มีเครื่องคุ้มครอง จิตก็มักจะตกไปฝ่ายชั่ว อันนี้ถึงจะเรียกว่าสำรวมอินทรีย์นะ เมื่อเวลาเราปฏิบัติเนี่ย มีตาก็ดูมีหูก็ฟังเนี่ยไม่ใช่ไม่สำรวม นะ คนทั่วไปนะไม่ได้สำรวมเพราะว่ามีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีใจก็คิดแต่ไม่มีสติ นี่พวกเรานักปฏิบัตินะมีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีจมูกก็ดมกลิ่นมีลิ้นก็รู้รส มีกายก็รู้สัมผัสทางกายมีใจก็คิดนึกทางใจ ให้มันทำงาน แต่พอทำงานแล้วจิตใจเรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมีสติรู้ทัน สติทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ ในตำราบอกสติทำหน้าที่อารักขาเห็นไหมเหมือนบอดี้การ์ด แต่ไม่ได้เป็นการ์ดของร่างกายธรรมดาหรอกนะ สติคุ้มครองกายได้ไหมก็ได้เหมือนกันแหละ เช่นเดินไม่ตกถนนขับรถไม่ไปชนกับใครอะไรเงี้ยไอ้นั้นตื้นไป ที่สำคัญที่สุดคือสติมันคุ้มครองจิตใจเรา